ปัจจุบันนี่มันมีตลอดเวลาลูก
Hiện tại nó có trong mọi thời.
มันก็มีความเป็นปัจจุบันเนี่ยตลอด เวลา ลูกก็ตรัสรู้ช่วยปัจจุบันนี่แหละ
Nó có sự là hiện tại trong mọi thời. Vì thế con ngay hiện tại này,
สรุปล้างตัวปัจจุบันนี่ แหละ
con rửa cái hiện tại này này,
คลายออกจากตัวปัจจุบันนี่แหละ
giải tỏa ra từ cái hiện tại này.
ปัจจุบันกายปัจจุบันจิตปัจจุบันดู ปัจจุบันรู้
Hiện tại thì giải tỏa ra từ cái hiện tại tâm, hiện tại nhìn, hiện tại thấy, hiện tại biết.
ปัจจุบันเห็น เนี่ย มันมีอยู่ตลอดเวลา เลยเนี่ยคำว่าปัจจุบันเนี่ย
Nó có trong mọi thời mà gọi là hiện tại.
ตรัสรู้ช่วยปัจจุบันนี่ แหละลูก
Giác ngộ giúp hiện tại này,
คลายรู้ช่วยหรือช่วย
giải tỏa giúp, giải
กับความเป็นปัจจุบันนี่ แหละ
với cái sự là hiện tại này.
ไม่ต้องไปมองหาอะไร จากไหนอีกแล้วไงลูกสมุทัยก็ปัจจุบันนี่
Không cần phải đi nhìn tìm kiếm cái
แหละ
nhân khổ thì cũng là hiện tại,
เหตุก็ ตัวปัจจุบันนี่แหละ
nhân thì cũng là hiện tại này.
ปัจจุบันกาย ปัจจุบันจิต
Hiện tại thân, hiện tại tâm, hiện tại nhìn, hiện tại thấy, hiện tại biết.
ปัจจุบันดู ปัจจุบันรู้ปัจจุบัน เห็นลูกก็ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา กับความเป็นปัจจุบันนี่
Không lấy cả lấy cả không lấy, ngay trong hiện tại này.
แหละลูก ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปด้วยกันกับ ความเป็นปัจจุบันทุกขณะแห่ง
Không cả không cả không không,
ปัจจุบันนี่แหละ
đồng thời ngay hiện tại mọi khoảnh khắc của hiện tại.
ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบัน กายปัจจุบัน
Giác ngộ giúp trong hiện tại,
จิตปัจจุบันดู ปัจจุบันรู้ปัจจุบัน
hiện tại tâm, hiện tại nhìn, hiện tại thấy, hiện tại biết.
เห็นนี่ แหละ ปัจจุบันของความเป็นสิ่งที่เรียกว่านอกบ้างในบ้างนี่แหละใน
Hiện tại
ปัจจุบันนี่แหละ
của cái thứ mà gọi là bên ngoài, bên trong.
ปัจจุบันนี่มันก็ตลอดเวลาอยู่ แล้วในความเป็นปัจจุบัน
Hiện tại thì nó đã là mọi thời.
ไม่ต้องไปมองหาเหตุ ปัจจัยที่ไหน
Không cần phải đi tìm kiếm nhân ở chỗ nào.
ลองดับล้างก็ดับล้าง ปัจจุบันนี่แหละ
Dập tắt rửa thì là dập tắt rửa hiện tại này.
ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นี่ ก็ไปด้วยกันกับปัจจุบัน
Không cả không cả không không này,
ทุกๆขณะของปัจจุบันนี่แหละ
đi cùng nhau với hiện tại, mọi thứ hiện tại.
เรียกว่าปัจจุบันไม่เอาตัวปัจจุบันเอง
Gọi là hiện tại không lấy cái hiện tại.
เกิดจากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันในปัจจุบัน นี่แหละ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy trong hiện tại.
ปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันเองปัจจุบันไม่ หลงปัจจุบันเอง
Hiện tại không lấy trong hiện tại, hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
แต่นั้นคำว่าปัจจุบันเนี่ยมันตลอดเวลา อยู่แล้วไง
Vì thế cái từ hiện tại nó đã là mọi thời.
เวลาไหนมันก็เป็นปัจจุบันอยู่แล้วใน
Thời gian nào thì nó cũng là hiện tại trong thời gian đó.
เวลานั้นแหละลูก ตรัสรู้ช่วยกันในปัจจุบันนี่แหละ
Giác ngộ giúp ngay trong hiện tại,
จบช่วยกันในปัจจุบันนี่แหละคลาย
kết thúc giúp ngay trong hiện tại,
ช่วยโดยช่วย กันในปัจจุบันนี่
giải tỏa giúp, giải thoát giúp ngay hiện tại này.
แหละ ไม่ใช่ปัจจุบันเอาปัจจุบัน ไม่ใช่มัวแต่ปัจจุบันหลง
Không phải là hiện tại lấy hiện tại,
ปัจจุบัน
không phải là hiện tại ảo tưởng hiện tại,
ไม่ใช่มัวแต่ปัจจุบันหมกมุ่นปัจจุบัน
không phải là mải mê hiện tại, ám ảnh trong hiện tại.
ทิ้งมันทั้งตัวทิ้งตัวไม่ทิ้งกันในปัจจุบันนี่ แหละ
Bỏ cả cái bỏ cả cái không bỏ ngay trong hiện tại.
ไม่เอากันทั้งตัวเอาตัวไม่เอากัน ในปัจจุบันนี่
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy ngay trong hiện tại này.
แหละลูก มันจะได้ปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน
Như thế thì hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
ถ้าปัจจุบันเอา ปัจจุบันก็
Lấy hiện tại, lấy hiện tại
มันก็หลงปัจจุบันปัจจุบัน
thì nó ảo tưởng hiện tại.
มันไม่เคยเอาใคร
Hiện tại nó chưa từng lấy ai,
มีแต่ใครๆจะไปเอาปัจจุบัน
mà chỉ có mỗi ai ai đi lấy hiện tại.
ความเป็นปัจจุบันเนี่ยมันไม่เคย เอาใครแล้วมันก็
Sự là hiện tại,
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวมันเอง
nó không lấy ai, và nó cũng không lấy ngay cả chính nó.
มีแต่ใคร เอาปัจจุบัน
Chỉ có mỗi ai đi lấy hiện tại.
ปัจจุบันมันก็ทิ้งปัจจุบันกันตลอดเว ลา
Hiện tại nó bỏ hiện tại trong mọi thời.
ปัจจุบันมันก็ไม่เอาแม้กระทั่งตัวปัจจุบัน เองก็อยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
Hiện tại nó không lấy ngay cả chính cái hiện tại.
ก็ตรัสรู้ดีๆ
Thế rồi, hãy giác ngộ thật tốt.
ก็จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา กันตลอด
Từ không lấy cả lấy cả không lấy, hãy mọi thời.
เวลากันตลอดปัจจุบัน
Mọi thời hiện tại.
แต่ปัจจุบันมันไม่หลงปัจจุบันเองมัน ก็ไม่หลงแล้วไม่ว่าอดีตไม่ว่า
Nếu mà hiện tại
อนาคตอะไร
không ảo tưởng hiện tại thì nó sẽ không là ảo tưởng cái gì cho dù là quá khứ hay tương lai.
มันก็ไม่หลงอยู่ แล้วไปด้วยกันนั่นแหละ ไม่ต้องไปทะเยอทะยานไปที่ไหน เล่า
Không cần phải đi
มุ่งไปที่ไหนก็ปัจจุบันนั่นแหละไม่ เอาตัวปัจจุบัน
tham vọng đi đến nơi nào, ngay hiện tại này.
เองเรื่องปัจจุบันนั่นแหละไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
Hiện tại không lấy cả lấy cả không lấy.
อยากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองใน ปัจจุบันนี่แหละ
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy ngay trong hiện tại này.
จะตะเกียกตะกายไปไหนเล่าทะเยอทะยานไปไหน
Định đi tham vọng đi đâu?
เอาปัจจุบันไปต่อยอดไปไหนอีกเล่าปัจจุบัน
Lấy hiện tại để đi nối tiếp đi đâu?
ล้างปัจจุบันสิ
Hiện tại hãy rửa cái hiện tại đi.
จากไม่เอาตัวไม่เอาเองส
Từ không lấy chính cái không lấy đi.
ิ ทุกอย่างก็จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง สิ
Mọi thứ hãy từ không lấy ngay cả chính cái không lấy đi.
ปัจจุบัน ล้างปัจจุบันปัจจุบัน สลายปัจจุบัน
Hiện tại rửa hiện tại, hiện tại giải thể hiện tại,
ปัจจุบันไม่หลงปัจจุบัน
hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาซิกันในปัจจุบัน
Từ không lấy cả lấy cả không lấy đi.
เนี่ย ฉะนั้นก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันตลอดเลย
Vì thế hãy không cả không cả không không mọi.
เรียกว่าปัจจุบัน ดับล้างปัจจุบันเอง
Như thế thì hiện tại dập tắt rửa hiện tại.
ปัจจุบันตัดตัวปัจจุบันเอง
Hiện tại cắt chính cái hiện tại.
ปัจจุบันตัดตัวปัจจุบันเองปัจจุบัน
Hiện tại cắt chính cái hiện tại.
ก็ล้างปัจจุบันเองดับล้าง ปัจจุบันเอง
Gọi là dập tắt rửa chính cái dập tắt.
จะไปดับล้างอะไรที่ไหนเล่า
Thì đi dập tắt rửa cái gì ở đâu?
ปัจจุบันนี่แหละ
Ngay hiện tại này này.
ฉะนั้นก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา กันตลอ
Vì thế hãy không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời.
ดเรียกว่าปัจจุบันไม่เอาปัจจุบันปัจจุบัน ไม่หลงปัจจุบันเอง
Gọi là hiện tại không lấy hiện tại, ảo tưởng hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
จะไปตรัสรู้เมื่อไหร่เล่าถ้าไม่ตรัสรู้
Định đi giác ngộ khi nào?
จากตัวปัจจุบัน
Nếu mà không giác ngộ từ cái hiện tại.
จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง กันตลอด
Từ không lấy ngay cả chính cái không lấy mọi thời.
จากไม่เอามัน ทั้งเอาทั้งไม่เอากันตลอด
Từ không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời.
ปัจจุบันไม่หลงปัจจุบันเอง ปัจจุบันไม่ เอาปัจจุบันเอง
Hiện tại không ảo tưởng hiện tại, hiện tại không lấy chính hiện tại.
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอากันตลอด
Từ không lấy cả lấy cả không lấy mọi thời.
โลก จากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กันตลอด
Từ không cả không cả không không mọi thời.
ปัจจุบันตัดตัวปัจจุบันเอง
Hiện tại cắt chính cái hiện tại.
ไม่ไหม้อะไรเล่าก็ ไหม้ตัวไหม้เอง
Định đi không cái gì? Không chính cái không.
จากไหม้มันทั้งไหม้ทั้งไม่ไหม้นี่แหละ
Từ không cả không cả không không.
ซะเองในปัจจุบันนี่แหละ
Tự ngay trong hiện tại này.
จะไปตอนไหนจะไป เมื่อไหร่
Định đi vào lúc nào? Định đi vào khi nào?
ซะเองในปัจจุบันนี่ แหละ
Hãy tự ngay trong hiện tại này.
ซะเองเลยลูกไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมเนี่ยซะเอง
Hãy tự mình không cả không cả không không,
ซะเอง กันในปัจจุบัน
tự mình tự mình ngay trong hiện tại.
นี่แหละ ซะเองขนาดไหนมันก็
Tự khoảnh khắc nào
ปัจจุบันขนาดนั้นแหละ
thì nó là hiện tại trong khoảnh khắc đó.
ซะเองนี่ก็ซะเองคือไหมนั่นเองก็ซะเองคือ
Tự ở đây nghĩa là tự không.
ไหม ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Không cả không cả không không.
ซะเองที่ไหม
Hãy tự đi không.
แล้วก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมซะด้วย
Và rồi hãy không cả không cả không không nữa.
อย่าแค่ไหม
Không phải chỉ mỗi không.
ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหมซะด้วย
Không cả không cả không không nữa.
พอซะเองก็ไหมมันทั้งไหมทั้งไม่ไหม
Khi mà tự một cái là không cả không cả không không luôn.
เลย พอซะ เองก็ไม่เอามันทั้ง เอาทั้งไม่เอาไปเลยเรียบร้อย
Khi mà tự một cái là không lấy cả lấy cả không lấy là hoàn tất luôn.
เลย ทั้งคลายช่วยหลุดช่วย กันในปัจจุบัน
Cả giải tỏa giúp, giải thoát giúp ngay hiện tại.
นั่นแหละลูก คลายช่วยหลุดช่วยกันใน ตัวปัจจุบันนี่แหละ
Giải tỏa giúp, giải thoát giúp từ cái hiện tại.
มัวแต่ หมกมุ่นมัวแต่อะไรกับอะไรมันก็ปัจจุบัน
Cứ mải mê, ám ảnh cái gì với cái gì, gọi là hiện tại ảo tưởng hiện tại.
หลงปัจจุบัน ปัจจุบันไม่เคยเอาใครก็ บอกแล้วไง
Hiện tại chưa từng lấy ai, đã nói rồi.
เหมือนกับวันเวลามันไม่เคยเอาใคร
Cũng giống như là hàng ngày nó chưa từng lấy ai.
มืดสว่างมันก็ไม่เคยเอาใครมันยังไม่เอามันก็ต้องตัวมันเอง
Nó không lấy ngay cả chính nó.
ไม่ว่าความมืดหรือความสว่าง
Sự tối hay sự sáng,
ทุกอย่างมันแล้ว ไปกัน ในสภาพ
mọi thứ nó qua qua đi trong chính tự tánh của nó, trong chính trạng thái của nó mọi thời.
มันเองสภาวะ มันเองตลอดเวลา แม้แต่เวลามันก็มันไม่เคยเอา
Ngay cả thời gian nó cũng chưa từng lấy ai,
ใคร มัวแต่มีแต่ใครๆ น่ะไปหลงเอาเวลา
mà chỉ có mỗi ai ai đi ảo tưởng lấy thời gian.
ดังนั้นตัวเอาก็ล้างตัวเอาซะเอง
Vì thế cái lấy thì rửa chính cái lấy,
นี่ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่ เอา เลย
không lấy cả lấy cả không lấy.
ตัวเอาก็สลายตัวเอาซะเอง
Cái lấy thì giải thể chính cái
ตัวไม่ เอาก็สลายตัวไม่เอาซะ เอง
không lấy, cái lấy thì giải thể chính cái lấy.
ก็ไม่ เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่แหละ
Không lấy cả lấy cả không lấy.
ไม่เอามันทั้งตัวเอาตัวไม่เอานี่แหละ
Không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ย ก็เรียกว่าไม่เอา
Không lấy cả lấy cả không lấy.
มันทั้งตัวเอาตัวไม่เอา นี่แหละลูก
Gọi là không lấy cả cái lấy cả cái không lấy.
อยากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอานี่ แหละ
Từ không lấy cả lấy cả không lấy.
จะได้คลายทิ้งคลายดีนะ
Như thế thì giải tỏa bỏ giải tỏa tốt lắm.
พ้นกับพ้นจากตัวพ้นเองหลุดก็ หลุดจากตัวหลุดเอง
Giải thoát từ chính cái giải thoát, thoát từ chính cái thoát.
คลายก็คลายทิ้งตัว คลายเอง
Giải tỏa thì bỏ chính cái giải tỏa.
ก็จากไม่เอาตัวไม่เอาเองนั่นแหละรู้ ว่าปัจจุบัน
Từ không lấy chính cái không lấy,
ไม่หลงปัจจุบัน
gọi là hiện tại không ảo tưởng hiện tại.
ตัวไม่เอาก็ไม่หลงตัวไม่เอาเองนั่นแหละ จากไม่เอา
Cái không lấy thì cũng không ảo tưởng chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาเอง อ่ะตัวไม่เอามันก็ไม่หลงมันก็ไม่หลงตัวไม่ เอา เองนั่น
Không lấy chính cái không lấy thì cái không lấy không ảo tưởng cái không lấy.
เรียกว่าไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Gọi là không lấy ngay cả chính cái không lấy.
ตัวไม่เอาก็ไม่หลงแม้กระทั่งตัวไม่เอาเอง
Cái không lấy thì cũng không ảo tưởng chính cái không lấy.
ดังนั้นก็สะแองเลยลูกไหม้มันทั้ง
Vì thế hãy tự
ไหม้ทั้งไม่ไหม้เนี่ยก็เรื่อยๆ
không cả không cả không không liên tục chút.
หน่อย ปัจจุบันตรัสรู้จากตัวปัจจุบัน เองแล้วแหละ
Hiện tại giác ngộ từ chính cái hiện tại.